สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ เปิด ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าออกมาเหลือเกิน ยังไม่ทันอะไรเลยออกมาแล้วนะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนทุกท่านด้วยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ คลิปนี้เป็นแรนดอมค่ะ แล้วก็เป็น timeless นะคะ รายการเวลาเพื่อนๆจะมาดูเวลาไหนก็ตามค่ะ พลังงานนั้นเป็นของเพื่อนๆอย่างแท้ทรูนะคะ รับไปแต่พลังบุญพลังบวกค่ะนะคารุครูบาอาจารย์จะรับ พลังงาน ของเพื่อนๆไว้ ดูแลเพื่อนๆอยู่เสมอนะ หน้าที่ทอง นี่นะ โหย คือชีวิตของเพื่อนๆน่ะได้รับ ได้รับพลังงานแห่งแห่งการแต่งเติมเสริมแต่งไว้หมดแล้ว คือวาง เครื่องเบื้องบนวางวางแผนวางผังชีวิตไว้ให้หมดแล้ว มันเป็นนาทีทอง มันเป็นช่วงเวลาสำคัญ มันเป็นสิ่งดีๆที่เพื่อนๆจะมองเห็นในทุกเรื่องราว มันเป็นทางที่เพื่อนๆเลือกเดินแล้ว แล้วครูบาอาจารย์ก็บอกว่าไปต่อไปต่อ เป็นพลังงานที่อุ้ยนี่เป็นสิริมงคลจริงๆออกมาอีกแล้ว เนาะ เป็นพลังงานที่เชื้อเชิญให้เพื่อนๆทำอะไรก็ตามมันจะตรงตามจุดนั้น เชื้อเชิญให้เพื่อนๆได้ศึกษา ดิว หาความรู้หาสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานใดก็ตามเนาะ คารุครูบาอาจารย์ให้คือคือท่าน ท่านให้เป็นช่วงสำคัญที่เพื่อนๆจะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ใช้ทรัพย์ใช้ปัญญาใช้พลังงานณตอนนี้อย่างคุ้มค่าที่สุด เลยเลยถือว่าเป็นนาทีทองเป็นเกี่ยวกับโชคลาภวาสนาเป็นช่วงแห่งการการทำคุณงามความดี เป็นช่วงที่ต้องก้าวไป เป็นช่วงที่เทพเทวดาเชื้อเชิญให้เพื่อนๆได้เห็นช่องทางในการ ในการ จะทำกิจการงานใดๆก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานตอนนี้ที่ที่เราจะคุยกันนะมันจะเป็นพลังงานทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ เป็นพลังงานของเพื่อนๆ พลังงานเศรษฐีมหาเศรษฐีที่ก้าวข้ามคลื่นแห่งกรรมนะอ่าเนี่ยจดไว้จดไว้จดไว้นะคะ เป็นพลังงานที่ก้าวข้ามคลื่นกรรม คือเศรษฐีผู้ก้าวก้าวข้ามคลื่นกรรมเนี่ย ต้องบอกเลยว่าคือผู้ที่ไม่เพียงร่ำรวยด้วยทรัพย์ แต่ยังมั่นคงมั่นคงด้วยปัญญาเนี่ยได้ใช้ปัญญา ได้ได้ใช้สติและปัญญา ได้ใช้ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า นะ ในการเผชิญหน้าไม่ว่าจะเผชิญอะไรใช้ความกล้า กล้าเผชิญกับบททดสอบชีวิต ถ้าจำเป็นต้องถ้ามีเรื่องอะไรที่เกิดตัดขาดขึ้น อย่าได้เสียใจ อย่าได้เศร้าใจไป เบื้องบนกำลังทดสอบไม่ได้ทดสอบแค่เพื่อน ทดสอบ ฝั่งตรงข้ามด้วย ทดสอบเรื่องการตัดขาดทั้งหลายทั้งปวงด้วยว่า เรื่องแค่นี้เหรอ เอา เอามาตัดขาดซึ่งกันและกัน เรื่องแค่ทรัพย์มรดกเหรอ เอามาตัดขาดกันเนี่ย เพราะฉะนั้นความกล้าหาญในการเผชิญบททดสอบในชีวิต ไม่หลบเลี่ยงกรรมเก่า แต่ใช้พลังแห่งใจกล้าเปลี่ยนการกระทำใหม่ เปลี่ยนโชคชะตาตัวเองด้วยความเมตตา เปลี่ยนโชคชะตาใหม่ๆได้ด้วยมือของเพื่อนๆเอง เพราะว่าเบื้องบนน่ะวางไว้แล้ว ขีดเขียนไว้แล้ว แต่งแต้มไว้แล้ว ให้ช่วงชีวิตของเพื่อนๆน่ะงดงาม เห็นไหมคะ เห็นนาทีทองไหม เนี่ย นะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้โอกาสการเงินที่กำลังเข้ามาต่างๆนานาเอ่ยอ่ะ มันสามารถ เข้ามาได้สบายๆ เพราะว่ามีมีการปกป้องคุ้มภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น มีความสัมพันธ์ มีสติ มีความเข้าใจที่ ที่พร้อม มีพลังแห่งการตั้งเจตนา ปลุกพลังจิตวิญญาณของเพื่อนๆอยู่ในนี้ ให้เพื่อนๆก้าวเดินไปข้างหน้า ถ้าวันนี้เพื่อนๆอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจ อย่ากลัวที่จะต้องเปลี่ยนเส้นทาง เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำเพื่อนๆไปสู่ความมั่งคั่งมั่นคงที่แท้จริง หากเพื่อนๆกล้าก้าวข้ามคลื่นแห่งความไม่แน่นอนนี้นะคะ โอกาสใหม่การเงินก็จะปรากฏขึ้น มีแค่ระวังให้วางแผนการใช้จ่ายให้ดี อะไรไม่จำเป็นก็ตัด แล้วก็ถ้าจะลงทุนเพื่อนๆอย่าลืมลงทุนในสิ่งที่มันสร้างคุณค่าหรือยั่งยืนนะ อาจจะเป็นความรู้สุขภาพ หรืออะไรที่มันสามารถงอกเงยต่อยอดได้อะค่ะนะ ไม่ได้สูญสลายหายไป เบื้องบนบอกว่ามันมีธุรกิจที่มีจิตวิญญาณ ธุรกิจที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ อืม อาจจะ บางท่านอาจจะขายของสายมูก็ได้นะคะ เป็นไปได้นะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ต้องการสื่อสารอย่างลึกซึ้งค่ะเพื่อนๆนะ อ่า คือถ้าเพื่อนเพื่อนกล้าพูด ด้วยความจริงใจ การเปลี่ยนแปลงจะนำไปสู่รักแท้อย่างแน่นอนค่ะนะ ให้จดจำไว้เสมอว่าบททดสอบชีวิตเป็นครู เป็นครูที่จะฝึกสติเราท่านถึงทุกๆการกระทำ ความมั่งคั่งมั่นคงที่แท้จริงก็คือ รู้จักพอในสิ่งที่มีและแบ่งปันให้ผู้อื่นค่ะ เศรษฐีช่องเรานะ จะรู้จักพอในสิ่งที่มี เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกและแบ่งปันให้ผู้อื่นด้วยนะคะ ดังนั้นบอกเลยว่าเพื่อนๆกล้าข้ามคลื่นแห่งกรรมได้ เพื่อนๆใช้พลังแห่งใจ เพื่อนๆใช้ความกล้าสติปัญญา ความเฉลียวฉลาดเข้มแข็งในการสร้างชีวิตใหม่ที่มั่นคง ทั้งภายนอกและภายในได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณทุกๆการเดินทางของเพื่อนๆที่ส่งมาให้กำลังใจที่มีให้ต่อกัน ขอแสงแห่งสติปัญญาอยู่กับเราท่านนะคะ ขอทุกๆแรงบันดาลใจให้เราท่านก้าวเดินสู้ชีวิตกันในแล้วก็เติมพลังในทุกๆมิติของชีวิตค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพรั่งนะคะ กัลยาณมิตรทั้งหลายขออุดมด้วยทรัพย์โชค ทั้งหลายทั้งปวง อริยทรัพย์ทั้งทางโลกและทางธรรม มนุษย์สมบัติ บริวารสมบัติ ทรัพย์สมบัติ จักรพรรดิสมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเธอ สาธุสาธุนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ เราเจอกันนะคะ